เข้าทุกคาบไม่ทราบอะไรอย่างเลย สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้น้องบอบบี้ก็จะมาทำซองดาบเหมือนเดิม แต่ว่านี่คือ part 2ใช่ทุกคนตอนนี้ ดูสิ mastery ของน้องบอบบี้ตอนนี้มี 399 แล้ว เราเหลืออีกแค่นิดนึงเท่านั้นนะ ก็คือเราจะต้องฟาร์มอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นว่าแต่เกาะนั้นมันอยู่ไหน อ๋อ มันอยู่ด้านใน คือน้องบอบบี้ก็แอบไปฟาร์มมานะ โดยการที่เราก็ไปฆ่าบอส หลังจากนั้นน้องบอบบี้ก็เหลือแค่การฟาร์ม อีกดาบเดียวนะทุกคน นั่นก็คือดาบทูชิตะ แต่อันนี้คือดาบยาม่านะ <laughs> ฟาร์มโคตรนาน นานจัดๆเลยนะทุกคน โอเค เราไปเกาะนั้นกันดีกว่า เพราะว่าเกาะนี้มันเป็นเกาะที่เลเวลเยอะสุดใช่ไหมทุกคน แล้วเราก็จะได้ mastery เยอะ โอเค ไปกัน อีกนิดเดียวเท่านั้น เพราะว่าการหาบอสมันก็เดินหายากนะทุกคน เพราะเราไม่มีผลประตูนะ โอเค เราก็แค่ฟาร์มตรงนี้อีกสักไม่กี่ตัวนะ เราก็จะได้ดาบละ ไม่ mastery 400 นะทุกคน โอเค เรียบร้อย เห็นไหม แป๊บเดียว easy easy บอมัน easy มากนะ ดูสิจังหวะนี้นะทุกคน mastery 400 ครบ โอเคนะทุกคน เหลืออีกดาบนึงนั่นก็คือดาบตูชิตะนะทุกคน ซึ่ง mastery เราก็น้อยนิดเหลือเกิน มีแค่ 271 เองทุกคน <sighs> น้อยจัดเลย ระหว่างนี้น้องบี้ก็จะฟาร์มเลยละกันนะทุกคน แต่ก็เป็นฟาร์มแบบ หาบอสนะ จังหวะนี้เราก็ หาบอสเลยละกันเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นโป ใช่ไหมล่ะ บอสต้องเกิดแน่นอน ไปดูก่อนละกันทุกคน เฮ้ยไม่ได้แบบไอ้ดาบนี้มันเคลื่อนที่ไม่ได้ง่ายนะทุกคน นี่ไง โอ้โห โปหลายตัว อย่างชอบในจังหวะนี้ จังหวะนี้นะทุกคน มันต้องเกิดแน่นอน ไอ้บอสอะ บอส เหลือกี่ตัวฮะ เฮ้ยทุกคนเหลือ307ตัวเอง เราลองมาดูใหม่นะ เพราะว่ามันไว 301อุ้ยไวจริง ควรรอไหมไปรอดีกว่าอุ้ยเหลือ296แล้ว เราต้องใช้โปรให้เป็นประโยชน์นะทุกคน แต่ก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นโปรนะ แต่เราควรที่จะใช้โปรอย่างเป็นประโยชน์ เขาเรียกว่ามีโอกาสเนี่ย โอ้โห มันมากันเต็มเลย แต่ว่าอีกนานนะทุกคน เราไม่นั่งรอดีกว่า เราก็ไปหาเลยดีกว่า เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆนี่ไงเกาะนี้นะทุกคน เผื่อบิ๊กมัมจะเกิดเราไปดูดีกว่า แล้วน้องมัมบี้นั้นก็ได้ไปฟาร์มมาเยอะใช่ไหมทุกคน หลังจากนั้นน้องมัมบี้ก็ได้ไอเทมมาหลายอันเลยนะ ก็ มันมีอันนึงอ่ะ ได้มาจากบอสฮีโร่นะทุกคน มันคืออะไร เลอีเหรอ มันอ่านว่าเลอีเหรอ หรือเลย หรือเลย น้องมัมบี้ก็ไม่รู้นะ มันคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีอีกอันนึงที่เราได้มาจากบอส มันชื่ออะไร โบนาแฮนค็อก ใช่ไหม มันชื่อแฮนค็อกเหรอ หรือว่ามันไม่ใช่แฮนค็อก ช่างมันเถอะทุกคน มันใช่ โอ้ ไปดูกันดีกว่าว่าข้างบนนั้นมันเกิดยังเอ่ย มีบอ มันบ่มี สวัสดีนะทุกคน เราไปฟาร์มกันต่อดีกว่า โอเค ซื้อเรือมานะทุกคน โอ้ โอ้ โอเค ขึ้นเรือมาจังหวะนี้เราก็ให้ FC มาช่วยด้วยนะ มันจะได้ง่ายๆหน่อย ต่อไปนะทุกคนเราจะไปเกาะไอ้ต้นไม้ยักษ์ใหญ่เบิ่มเบิ่มโอเคไปกัน โอเคนะทุกคนหวังว่าบอสกิโลจะเกิด ต้องเกิดแหละ ไปกัน ไม่เกิด บักปลอบ นี่จะไม่เกิดจริงๆใช่ไหม ไม่เกิดโถ ไม่เป็นไรนะทุกคน เราจะไปเกาะกลางแล้วก็วาร์ปไปนู่นไปนี่กันดีกว่า เพราะว่าบอสมันก็มีอยู่ทั่วไปนะทุกคน แต่ว่าบางเซิร์ฟน้องบี้ก็ไม่เจอบอสเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน มันมีคนฆ่าไป น่าจะมีคนฆ่าไปนะทุกคน และบอสก็ยังไม่เกิด อ่ะ ไปเกาะกลางต่อดีกว่า โอเคทุกคน ตอนนี้เราถึงเกาะแล้ว ไปกันดีกว่า โอเคนะทุกคน เราก็จะแบบมาที่วาร์ปนะ ดีที่น้องบี้นั้นไปเจออะไรวะ ไปวาร์ป เราไปเจออย่างวะ เราไปเจอที่เสกแอดมินแล้วเราก็ได้เสกแอดมินนะทุกคน มันก็เลยทำให้การเดินทางของเรานั้นสะดวกสบายง่ายขึ้น <sighs> มันไม่เกิดได้เลยว่ะ ว้าว มันไม่เกิดอีกแล้ว โอ้ย ปักปรอบ เอ้ย <sighs> ไปกันต่อดีกว่าทุกคน เรายังมีไอ้บอสหน้าตาน่าสวยอยู่นะทุกคน จะเรียกว่าหน้าตาดีเหรอ ไม่ มันชื่อ beautiful ไง สวยอะไรเงี้ย ตัวแม่เลิศ เกิดว่ะ เกิน แต่ตัวนี้มันอาจจะฆ่ายากนะทุกคน มันมีสองร่างไง ไม่กลัวหรอกก็มาดิ ส่วนนี้เราใช้หมัดไปก่อนนะทุกคน เพราะว่าค่าพลังของเรานี่โคตรโคตรกระจอกเลย แล้วเรา reset ไม่ได้ไงทุกคน โค้ดใหม่มันไม่มา เราก็เลยไม่สามารถที่จะ reset ได้นะ เอาหายไปไหนวะเนี่ย ตัวนี้ก็ชิวๆเลยละกัน ยังไงร่างสองมาแล้ว เรียบร้อยทุกคน เฮ้ย เกิน มันมีดาบ drop มาด้วยว่ะ ดูดิ ว้าว ว้าว มีดาบคาร์เบนเนอร์ด้วยโคตรเท่ แบบนักดาบอะไรเงี้ย จ้วงเจี้ยง จ้วงเจี้ยง จ้วงฟันแหลงทู่ โอเคเดี๋ยวทุกคนช่างมาเถอะ เรากลับไปฟาร์มทูชิตะเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ mastery เราก็ 279 แล้วนะทุกคน มันมีอีกหนึ่งตัวทุกคนที่เราจะไปดูนั่นก็คือไอ้บอสทูชิตะนั่นเองนะ ตอนแรกๆน้องบ๊อบบี้ก็ไม่สังเกตหรอก FC มาพูดนี่อ๋อ ลืมไอ้ทูชิตะไปนี่เอง แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดไหม แน่นอนว่ามันไม่เกิดทุกคนโถเอ้ย เกิดนี่หว่า ทำไมฮาคิไม่บอกเราล่ะ โถ โอเค เมื่อบอสตัวนี้เกิด เราก็ต้องตีนะ ถึงแม้บอสตัวนี้มันก็โหดอยู่นะ มันก็ไม่ได้ไม่โหด แต่ว่ามันก็โหด เพราะมันใช้ทูชิตะเหมือนเรายังไง โอ้โห มันจ้วมเจียม จ้วมเจียมเรา my god แต่ตอนนี้นะทุกคน damage ที่เราตีนั้นมันเบาเหลือเกิน ว่าไม่ได้ up นะ ช่างมันเถอะ ตีต่อ โอ้ยมันจมเจียมจมเจียมเราอีกแล้ว ต่อ อยู่ไหนแล้ววะ อ๋อ อยู่นี่ หายไปไหนอะอ๋อ นี่ไง ฆ่ามันต่อนะทุกคน โอ้ย เรียบร้อย 287 แล้วได้ทุกคน มันก็ขึ้นไวเหมือนกันนะ ตอนนี้มีบอสอะไรที่เราไม่ได้ฆ่าไหม จากความจำแล้ว ไม่มีแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆ โอเค โอเคทุกคน ตอนนี้เราไปอยู่ในเซิร์ฟใหม่เป็นที่เรียบร้อย เราไปฟาร์มต่อดีกว่าทุกคน คือเราก็จะวนๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน กว่าที่เราจะได้นะ เพราะว่า มันก็ต้องใช้วิธีนี้วิธีเดียวนั่นแหละ เพราะวิธีที่เราฟาร์มมอนนะทุกคน เฮ้ย Dimension เกิด แต่ว่าเราอยู่ไกลเหลือเกิน ช่างมันเถอะ ในการที่เราทำแบบนี้มันขึ้นไวกว่าการที่เราไปนั่งฟาร์มมอนทีละตัวนะทุกคน เฮ้ย มันเกิดไหมวะ ไม่เกิดแบบบอสเคียว แต่ว่า Beautiful Pirate อาจจะเกิดนะ ดูกันดีกว่า โอ้ ไม่เกิด ตัวนี้บอกเกิดแน่ ไปกันต่อ ไปกันต่อ มันจะมีบอสซูชิตะอีกตัว มันบ่เกิดใน FC ถ้าจะถามว่าน้องมัมมี่เป็นคนอะไรอ่ะเนาะ น้องมัมมี่ไม่ใช่คนอีสาน ไม่ใช่คนใต้นะทุกคน แต่เป็นคนเหนือ โอ้บะมี่ แต่น้องมัมมี่ก็ไม่พูดเหนือไม่ค่อยเก่งนะ จังหวะนี้พูดภาษาอะไรยังไม่รู้เลย ไม่มีอีกแล้ว ทำไมมันบะมี่นี่ ไปต่อไปต่อ เราจะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ไปต่อ จังหวะนี้นะทุกคนเราจะไปเกาะของไอโบนาเฮนคอก ไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมนะ ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยทุกคนด้วย <coughs> เฮ้ย เกิดว่ะ มันเกิดแน่ นี่ไง มันเกิดแล้ว ตีมันเลย แล้วตัวนี้แบบมันก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะทุกคน ยกเว้น skill ที่มันน่ารำคาญนั่นก็คือมันเอาหินใส่เราอะตอนแบบเหมือนเราไปจ้องตาใช่ไหม มันเรียกจ้องตาไหม โอ้ย เราลืมงั้นเหรอ ขอโทษ แล้วเราจะกลายเป็นหินนะทุกคน แต่ช่างมันเถอะ ตอนนี้ไม่น่าโดนละ มันกระจอกเกิน เอ้ย แต่ทำไมมันโดนเราวะ เรียบร้อย ตาย ตาย สเม สเม ซิสมอเล ปิ้ว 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 อุ้ย ทำไม damage ว้า เพิ่มขึ้นมาแล้วนะทุกคน กลายเป็น 293 ต่อไป โอเคนะทุกคน ต่อไปเราจะไปหาทางกัน หาทางไปทางต้นไม้ใหญ่ แต่คือน้องบี้มาเกาะนี้ทีไรเราก็จะหาทางเดินเรือไม่เจอทุกคน ซื้อเรือทุกคน ใช่ น้องบี้หาไม่เจอ ตอนนี้น้องบี้ก็จำได้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ เป็นไงความจำดีเกิน เก่งเกิน โอเคเราไปกันดีกว่า แล้วเราก็จะไปเกาะต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน ส่วนบอสกิโลน้องบอบบี้เห็นว่ามันเกิดเกือบทุกรอบเลย โอเค เราซื้อเรือกันดีกว่า แต่ถ้าเรามีผลดอน่าจะดีกว่านี้นะทุกคน แต่ว่าเราไม่ลงทุนไปซื้อผลดอหรอก เพราะเราไม่มีไง ขอดูหน่อยแล้วกันนะว่ามีไหม บ่มี เราบ่มีนะ โอเค ไปกันต่อดีกว่านะทุกคน น้องบอบบี้น่าจะทำอะไรนะ สมัยช่วง 2022 อ่ะ มันมีกิจกรรมคริสต์มาส เอ้ย 2022 หรือ 2021 วะ น่าจะ 2021 นะทุกคน มีกิจกรรมคริสต์มาส ซึ่งมันสามารถเอาโทเค็นไปแลกได้นะ มันไม่ใช่โทเค็นหรอก มันก็เหมือนโทเค็นนะ เอาไปแลกเรือ ซึ่งน้องบอบบี้ก็ไม่ทันไง คือทำแล้วแบบ ไปแลกหมวกไอ้นี่มาแทนอะไหนวะ นี่ เอา นี่ หมวกสีเขียวเนี่ย ไม่รู้ว่ากูแลกทำไม สมัยนั้นน้องบอบบี้เวลไม่ตันไง ก็เลยไปแลก XP เยอะเลย Oh my goodness เจ้าทะเลเกิดปะ จังหวะนี้ก็ต้องฆ่าซะหน่อยแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าเราได้อะไร แต่ว่าแกไม่มีสิทธิ์จะอยู่บนโลกใบนี้ อุ้ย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 เกิน เรียบร้อย เจ้าทะเล โอ้โอ้โอ้โหไอตัวนี้แรงว่ะ อุ้ยจิ้ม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 บ่ได้ ต่อ จังหวะนี้ อุ้ย เจ้าทะเลตัวนี้มันตึงว่ะ ไม่ได้การ จุ้ม จิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจุ่ม เอาหายไปไหนอ่ะ เกิดสิ กลัวฉันงั้นเหรอ เฮ้ยทำไมมันจิ้มน้ำจิ้มไม่ได้อ่ะ โอ้โห ปึ๊บ อุ้ยลืมอีกแล้ว ปึ๊บ จะตายแล้วทุกคน เลือดแบบครึ่งหลอด อุ้ยอุ้ยไม่ได้ โอ้โห ปิ้ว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  ไปต่อไปต่อ จิ้มน้ำจิ้มต่อ จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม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 โอ้โห damage ก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่พอได้ เอ้ย ลงไปอีกแล้ว ผุดหัวขึ้นมาซะ ปิ้ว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 โอ้โห จังหวะนี้นะทุกคน ตัวตึงเลย เฮ้ย มันมา เฮ้ย มันจิ้มน้ำจิ้มไม่ถึงไปเถอะ ไม่นะ เฮ้ย อย่าหนีดิ อย่าหนีดิ เจ้าทะเล โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะตายแล้วสุดยอด เราได้มา 250 นะทุกคน โอเค เราเดินทางกันต่อดีกว่า ดีที่เรือเรานั้นไม่พัง โอเค ไปกันต่อ เราจะไปเกาะต้นไม้ใหญ่กันนะทุกคน โอเค ทุกคน เราถึงไปที่เรียบร้อย อุ้ย เกิดมาทุกคน ดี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 เยี่ยม โอเค เราฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันดีกว่า ซึ่งตัวนี้น้องบี้นับแล้วนะ จากการที่น้องบี้เริ่มต้นฆ่ามันก็ประมาณ 5 6 7 ตัวแล้วนะ น้องบี้ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าตัวเองเปลี่ยนเซิร์ฟไปกี่รอบ แต่ก็เยอะพอสมควรเลยทุกคน เกินฟาร์มมันก็ต้องใช้เวลา เหมือนกับหัวใจที่จีบเธอนาน เฮ้ย มันใช่ไหมเนี่ย ไม่คล้องจองเลยนะทุกคน น้องบี้ก็แต่งเล่นๆแค่นั้นแหละ ขอให้ถึง300พอ โอ้298อยู่เลยไปเถอะ กะว่าจะปิดคลิปแล้วทุกคนแล้วน้องบ๊อบบี้ก็จะกลับไปฟาร์มต่อ ให้คลิปนี้ให้ทุกคนมีดูนะ เฮ้ย เมื่อกี้เราฆ่าไอ้บอสนั่นไปหรือยังอะไม่มีใช่ไหมเฮ้ย ไม่ นี่เซิร์ฟใหม่นี่ ใช่ไหมเซิร์ฟใหม่ ไปดูกันดีกว่าเผื่ออาจจะมีบอสเอ้ย อะไรอะเราน่าจะยังไม่ได้ไปตีบอสบิ๊กมัมนะทุกคนไปกันดีกว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ โอเค ไม่ใช่ โอเค ไปกันดีกว่า หรือเราไปแล้ว เออช่างมัน โอเคทุกคนเราถึงไปที่เรียบร้อย หวังว่าจะเกิดนะ หรือว่าเราดูไปแล้วเอ้ย เกิดว่ะ เกิน ดีที่เรามา ดีที่เราตัดสินใจเข้ามา ว้าสักที แต่บิ๊กมัมนี่ตัวตึงเลยนะทุกคน แต่ก็ไม่กลัว เพราะตอนนี้เรามี FC แล้วทุกคน เออ แต่น้องมัมมี่ยังไม่ได้ดาบอันนั้นเลย ดาบบิ๊กมัม หวังว่าครั้งนี้เราจะได้ดาบบิ๊กมัมนะทุกคน เพราะตอนนี้เราได้ของเกือบครบทั้งเกมแล้ว ดาบอะนะ อ่ะ อ๋อไม่ใช่ คือน้องมัมมี่แค่ตกใจบนนั้นนะทำได้ดีทุกคนที่เอาชนะโจรสลัดได้รางวัลพิเศษ ก็นึกว่าได้อะไรปะโถ โอ้โอ้โอ้เกินมันอาจจะแบบ ตามนะ อาจจะลายตานิดนึงนะทุกคน ด้วยความที่มันมีแสงสี อันสวยงาม เจิดจ้าเหลือเกิน มันแบบเอฟเฟกต์ไง โอ้โห แล้วผลพระเราด้วยมันตัวใหญ่ไงทุกคน เราอัดเข้ามาในนี้ก็เกือบจะเต็มแล้วนะ โอ้โอ้ จังหวะนี้บ๊อบบิ๊กมัมจะตุยแล้ว ขอขึ้น300เรียบร้อย เอ้ย อะไร New skill available นี่ไงได้แล้ว skill ใหม่ชวบ เรียบร้อยนะทุกคน แต่ว่านึกว่าจะได้ดาบปะโถ โอเคทุกคน เรามาหมดแล้วมะเนี่ย ใช่ไหม เปลี่ยนเซิร์ฟ อ้าว เขาบอกต้องมา350อ้าว อ้าว อ้าว แล้วอีกอันที่ทำไปอ่ะ อ้าว สุดท้ายก็สรุปของเรานั่นก็คือ เราต้องมีมาร์ท350นะทุกคน แล้วไปดาบยามะเรา นี่คือ เหตุ มันต้องเรียกอะไร ผลของคนที่ ไม่ไปดู ให้ดีมาก่อนใช่ไหม เขาเรียกว่าผลเหรอ เราไม่ไปดูข้อมูลให้ดีมาก่อนนะทุกคน โอ้ไม่น่าเลย นี่เราก็ฟาร์มไปตั้งเยอะ โอ้โหกระจอกมากเลย โอเคนะทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องมี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปฟาร์มต่อ ให้มันถึง350 และเราก็จะมา part 3แบบจบๆ หมดแววเจล โอเค บ๊ายบาย จุ๊บๆ